I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the
สวัสดีค่ะ พบกับช่องรถบ้านสมชายนะคะ วันนี้แอดมินนามานำเสนอรถ TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะ รถสวยมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวเราชมรอบๆคันแล้วเดี๋ยวเราไปชมภายในกันนะคะ
Your computer, there's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be up, some days I'm strong. I can swear, I can joke, I say what's on my mind. If I drink,
เรามาดูในส่วนของภายในรถคันนี้นะคะ เป็นกระจกปรับไฟฟ้านะคะ เป็นกระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ มีแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ รองรับนะคะวิทยุ ซี ดี เอ็ม พี สาม แล้วก็บลูทูธด้วยนะคะ เรามาดูด้านเกียร์นะคะ คันนี้จะเป็นเกียร์ หก สปีดนะคะ รองรับปุ่ม Power Running นะคะ เป็นปุ่มสำหรับคนที่ชอบความเร็วแรงนะคะ แล้วมาด้วยหมวด Eco Car นะคะ เป็นประหยัดน้ำมัน เรามาดูด้านหลังนะคะ เบาะผู้โดยสารกันบ้างนะคะ เป็นเบาะผ้าสีน้ำตาลนะคะ คันนี้นั่งสะดวกสบายเลยนะคะ เบาะไม่มีพับไม่มียุ่ยนะคะ ฟองน้ำเต็มทุกจุดเลยนะคะ ภายในโดยรวมนี่ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ เรามาดูในส่วนของห้องเครื่องกันนะคะ ห้องเครื่องนะคะอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลยนะคะ เรามาดูน็อตฝากระโปรงนะคะ น็อตฝากระโปรงไม่มีการถูกถอดทำสีแต่อย่างใดนะคะ รถสภาพเดิมๆเลยนะคะ ฝากระโปรงเม็ดอาร์ตนะคะ ทุกอย่างนะคะ ยังอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เลย ไม่มีรอยถอดเลยนะคะ แผ่นเพจนะคะ ก็ยังอยู่ที่เดิมนะคะ คานหน้านะคะ ก็เป็นคานเดิมๆนะคะ ไม่มีอุบัติเหตุหนัก ไม่มีชนชนหนักจมน้ำแน่นอนนะคะ ทางเรารับประกันได้เลยค่ะ เป็นไงกันบ้างคะสำหรับภายในรถนะคะ รอบๆคันของ TOYOTA REVO เครื่อง สองจุดสี่ ตัว E คันนี้นะคะ เรามาฟังโปรโมชั่นและราคากันนะคะ ย้ำอีกรอบหนึ่งนะคะ TOYOTA REVO นะคะ เครื่อง สองจุดสี่ นะคะ ตัว E ปี สองพันสิบหก นะคะ สีขาวแบบนี้นะคะ ทางเราขายเพียง สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ย้ำนะคะ สี่แสนแปดหมื่นเก้าพัน บาท ผ่อน เจ็ดสิบสอง งวดนะคะ อยู่ที่งวดละ เก้าพันสามร้อย กว่าบาทเท่านั้นนะคะ โปรโมชั่นนะคะ ออกรถ เก้าร้อย บาทจบทุกอย่างเลยนะคะ ลูกค้าประวัติดีเครดิตดีนะคะ ดอกเบี้ยเริ่มต้นที่ สองจุดเจ็ดเก้า เท่านั้นนะคะ และเรายังมีโปรโมชั่นอื่นๆ อีกมากมายนะคะ รอคุณลูกค้าเข้ามาที่โชว์รูมเราอยู่นี้นะคะสำหรับช่องทางการติดต่อนะคะ ติดต่อเราได้ที่เพจนะคะ รถมือสอง รถบ้านสมชายคูซ้ายมินบุรีกทม หรือว่าจะเป็น ไลน์ แอดนะคะ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ ไลน์ แอดไปให้นะคะ เบอร์โทรนะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หน หนึ่งห้า หนึ่งสามห้าเจ็ด นะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ แปด ศูนย์ สาม สาม ห้า หนึ่ง นะคะ สามารถติดต่อเราได้ ทางทุกช่องทางเลยนะคะสำหรับท้ายคลิปนี้นะคะแอดมินนะคะจะพามาชมการสาธิตพ่นไอน้ำฆ่าเชื้อโรคกันนะคะตอนนี้นะคะโรคโควิดกำลังมาแรงนะคะคุณลูกค้าดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
And you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm a daughter and a sister. Sometimes it's hard for me to show that I'm more than just a rumor or a song on your computer. There's more to me than people know. Some days I'm broke, some days I'm rich, some days I'm nice, some days I can be up. Some days I'm strong, I can swear, I can joke. I say what's on my mind. If I drink, if I smoke, I keep up with the guys, and you see me holding up my middle finger to the world. Your ribbons and your pearls, pearls. Cause I'm not just a pretty girl. I'm more than just a picture. I'm